สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Nine Lives Cat นะคะ วันนี้แคทจะมารีแอคชั่นหนัง ชื่อเรื่องว่า อุ้ยโอ้ก้นหนังชื่อเรื่องว่าอะไร
<laughs> Monk แต่งเอ้ยแต่ง Monk แต่ง Monk พระแต่ง
ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง มันจะน่าดูแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย ไปเลย
นี่พี่ออมนิมนต์ไปงานแต่งที่ญี่ปุ่นเลยเหรอหลวงพี่
นี่เหรอญี่ปุ่น
ว่าไงไอ้สม
ฝากดูแลวัดด้วย พวกกูจะไปทำภารกิจกัน
กูรู้พวกมึงจะไปเที่ยว
อาตมาไม่เกี่ยว อาตมาไปงานแต่ง
มีนาคม
ทำไมออมถึงให้ท่านชินมารับพวกหลวงพี่
พี่ชินยังไม่ได้บอกพี่เป้เหรอว่าเรากำลังจะแต่งงานกันอะ
เฟย
ใช่ครับ ผมเป็นพระเหมือนกับหลวงพี่อะ
แต่งกับพระ
ออมจะแต่งงานกับพระไม่ได้
เขาแต่งงานได้เขาเป็นพระญี่ปุ่นเขาไม่ใช่คนไทย
มันก็เหมือนกัน
มันไม่เหมือน
ก่อนเป็นพระเขาเป็นอันธพาลมาก่อนนะออมรู้หรือเปล่า
ชินจัง ชัดเลย อยู่ไหมหลวงพี่
บ้ากันไปใหญ่แล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
มีทั้งพาเป็นดีเจแล้วก็พาเป็นบาร์เทนเดอร์ เอาเบียร์มาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอามาเปิดหลวงพี่เป้ด้วยครับ
หลวงพี่เป็นพระ ฉันแอลกอฮอล์ไม่ได้
โอ้ยอาตมาก็ไม่เข้าใจนะว่าพระที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไง ท่านฉันหลังเพลได้ด้วยเหรอ
อยากได้ทุกคนเลยครับ
อยากไหมครับสัตว์แดกเตี้ยเลย
พระขับรถให้นะแปลกนะครับหลวงพี่ นี่อะไร
เฮ้ยอาซงเขาทักทาย
เอาจริงนะท่าน อย่างท่านนะไม่ควรเป็นพระหรอก
มันเกิดไปป่ะพี่เป้
หลวงพี่เป้
พี่เป้ พี่ไม่เข้าใจอะไรเลย
หลวงพี่เป้ครับ ข้างในเราไม่ต่างกันครับ
ไอ้มาชินอ่ะมันมีลูกมีเมียแล้ว
อาตมาหลง
ขอโทษนะ
แต่ง Monk
สวัสดีนะ
ไม่ดูไม่ดู
อุ้ย อุ้ยน่าไปดู อุ้ยมันขำมันขำตั้งแต่เห็นหน้าพี่เฟยพี่เป้แล้วแล้วแต่จะอะไรนะจตุรงค์
ลุงลงลุงลง
ลุงลง
ไอ้นี่ เคยเห็นอยู่ไหมเขาบอกว่าพระญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
มันเหมือน ว่าอาชีพมากกว่า
อาชีพ
อาชีพเป็นพระ
อ๋อเหรอ
แบบมันเคยได้ยินมานะว่านี้ แบบเช้าเนี่ยเป็นพระเย็นเลิกงานไปเป็นดีเจก็เมื่อกี้ที่พูดถึงอ่ะพระเป็นดีเจอ่ะเออ
อ๋อมีจริงๆเหรอ
มีเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ญี่ปุ่น
แล้วเมื่อกี้พี่เป้เป็นพาไปอยู่ในผับ
มันแบบเป็นงานแต่ง <laughs> เลย ไปเฉยเลยเข้าเมืองตาหลิวเข้าเมืองตาหลิวรีตาตาม
โอ้
บ้านก็ทำงานทั้งนั้นไง
แล้วมันแต่งงานกันได้เหรอ
ก็บอกว่าเหมือนอาชีพ
โอ้
มันอะไรวะไม่รู้อาจจะนำสื่อสินไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่เมื่อกี้ไงตอนท้ายที่พี่เฟย์พูดว่าอะไรวะ
คนเรา
ข้างในเราเหมือนกัน
เออ ก็คือคนใช่ไหม
ไม่ใช่ เป็นพุทธก็เป็นพระแหละ
เออ
นับข้างในอะทำเหมือนกันข้างในอะธรรมะเหมือนกัน
เออ
แค่ปฏิบัติไม่เหมือนกันอาจจะ feel นั้น
พี่เป้ก็เลยใส่รองเท้าลุยเลยทีนี้
ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้
ต้องไปดูคุณผู้ชม อยากไปดูแล้วว่า
เฟี้ยวเฟี้ยวชอบ
ข้ามเลย
ญี่ปุ่น
แค่ตัวอย่างแล้วเนี่ย มีปัญหาขนาดนี้วะค่ะก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ วันที่ 6 มีนาคม
แล้วเราไปดูไหม
ไปดิ
เออ
นี่ 2568 อย่าลืมกันนะคะ มีน่าหนุกมากไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กันด้วยนะคะ ได้ไลค์แค่